บรรยากาศที่ซอยสุขุมวิท สิบสอง บริเวณหน้าสุขุมวิทพลาซ่านะครับซึ่งเป็นแหล่งที่ชาวเกาหลีนิยมไปชุมนุมเพื่อเตรียมชมฟุตบอลโลกรอบ สี่ ทีมสุดท้ายกับคุณอภิรักษ์หานวิชิตวณิชครับคุณอภิรักษ์ครับ
ขอบคุณครับคุณเติมศักดิ์ครับที่นี่บรรยากาศนั้นคึกคักมากเหลือเกินนะครับเพราะว่ามีประชาชนเข้ามาไม่ต่ำกว่า สองพัน คนนะครับในตอนนี้แม้ว่าเกมจะจบไปแล้วนะครับแต่ว่าน้ำตาของชาวเกาหลีนั้นเป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าทีมเขานั้นสามารถที่จะทำได้จนถึงขณะนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่กับบรรดาแฟนๆและก็กองเชียร์ของชาวเกาหลีนะครับคงจะมาพูดคุยกับเขานะครับว่ารู้สึกยังไงกับเกมการแข่งขันแล้วก็ความการแข่งขันในวันนี้ครับ
ก็วันนี้ทำได้ได้ดีที่สุดแล้วครับ วันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ
ครับและคิดว่าในแมตช์ชิงที่สามเราจะมีการเชียร์อย่างนี้อีกไหมครับ
ครับน่าจะเกาหลีใต้น่าจะเป็นที่สามได้นะครับ
ครับแล้วทำไมคนเกาหลีใต้ถึงรักกันแล้วก็มีการแสดงพลังวันนี้ได้มากมายเหลือเกินครับ
ก็คิดว่าเพราะว่าเกาหลีเข้ามาในรอบที่แปดหนึ่งในเอเชียใช่ไหมคะเขาก็อยากให้เชียร์ เชียร์ให้เห็นที่คนเกาหลีเห็นพวกเราด้วย เพราะว่าพวกเราอยากให้บอกกับคนที่แข่งใช่ไหมคะ ว่าพวกเราที่นี่ที่ที่ไทยก็มีคนเชียร์พวกคุณอย่างนี้
แล้วก็พวกเราอยากจะให้กำลังใจนักกีฬาด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้ววันที่ชิงที่สามนี่จะมากันอย่างนี้อีกไหมครับ
ครับมามาครับมาครับแน่นอน
มาค่ะแน่นอนค่ะ
ครับก็คงจะได้เห็นไปแล้วนะครับว่ากำลังใจของชาวเกาหลีนั้นดีเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูนะครับว่าบรรยากาศในการเชียร์ของชาวเกาหลีที่สุขุมวิทสิบสองนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ บรรยากาศนั้นเริ่มที่จะคึกคักตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมานะครับโดยชาวเกาหลีนั้นไม่ต่ำกว่า สองพัน คนนะครับก็ได้มารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณซอยสุขุมวิทสิบสองนะครับ ชาวเกาหลีนั้นไม่ได้อยู่เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับแต่ว่ามาจากหลายๆแห่งที่อยู่กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับชาวเกาหลีนั้นบอกว่าหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเขานั้นจะสามารถเป็นตัวแทนทีมของชาวเอเชียที่จะเข้ามาสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายในวันนี้ได้สำเร็จนะครับก็ถือได้ว่าความสำเร็จในครั้งนี้เป็นชัยชนะแล้วก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญของชาวเกาหลีนะครับที่จะเข้าไปสามารถซึ่งเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยก็ร่วมมาเชียร์ในครั้งนี้ด้วยครับ
And hopefully we want to sustain the momentum and show the potentiality of all of the Asia.
นอกเหนือจากความพร้อมในการเชียร์แล้วนะครับหลายคนที่เข้ามาในวันนี้ก็บอกว่าถ้าไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงมานั้นจำเป็นจะต้องหาเสื้อสีแดงแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาให้สอดคล้องกับบรรยากาศในการเชียร์ในวันนี้ด้วยหลายคนนั้นก็ทุ่มเทนะครับแต่งหน้าแต่งตารวมทั้งขนข้าวของแล้วก็เครื่องเชียร์ต่างๆเพื่อที่จะมาเชียร์ในวันนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับบอกว่าบรรยากาศในแบบนี้หาดูไม่ได้ ง่ายมากนักนะครับแม้ว่าการแข่งขันในวันนี้จะแพ้ลงไปแต่พวกเขาหลายคนเชื่อว่าสปิริตหรือว่าน้ำใจของชาวเกาหลีนั้นจะสามารถที่จะรวมตัวกันแล้วก็มาเชียร์กันแบบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในแมตช์ต่อไปครับ Three one, three one, Korea team win. Fighting! บรรยากาศแบบนี้ก็ยังคงจะมีโอกาสได้เห็นกันอีกครั้งนะครับในวันแข่งขันในชิงครั้งที่สามนะครับแล้วก็เป็นการรวมพลังของชาวเกาหลีอีกครั้งหนึ่งนะครับแทบไม่น่าเชื่อครับวันนี้บรรยากาศประชาชนชาวเกาหลีไม่ต่ำกว่า สองพัน คนมาอยู่ที่ซอยสุขุมวิท สิบสอง ครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณครับคุณอภิรักษ์ครับนั่นก็นับว่าเป็นความภูมิใจของชาวเอเชียด้วยกันนะครับที่เกาหลีใต้มาถึงจุดนี้ได้
ค่ะมาดูการสำรวจสถิติต่างๆกันในช่วงฟุตบอลโลกนี้นะคะสวนดุสิตโพลได้สำรวจพฤติกรรมการรับชมโทรทัศน์ช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกคู่บราซิลอังกฤษค่ะพบว่าสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี เป็นสถานีที่มีผู้ชมสูงสุดนะคะขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยสำรวจคนกรุงเทพโดยระบุว่าในช่วงรอบตัดเชือกและชิงชนะเลิศจะมีเงินสะพัดในการพนันบอลถึง สี่พันห้าร้อย ล้านบาท บริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้ทำการสำรวจคนกรุงเทพ หนึ่งพันสองร้อย คนพบว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่รอลุ้นคู่เยอรมนีและเกาหลีใต้และอยากเห็นเยอรมนีกับบราซิลชิงชนะเลิศกันขณะเดียวกันร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้า เล่นพนันบอลเพื่อให้ดูบอลสนุกยิ่งขึ้นโดยร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่ มีการเล่นพนันกันในกลุ่มเพื่อนวงเงินพนันเฉลี่ยคู่ละ ห้าร้อย บาท คนกรุงเทพที่ตอบแบบสอบถามร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เล่นพนันในกลุ่มเพื่อนหรือคนในครอบครัวโดยผู้แพ้ต้องเลี้ยงอาหารขนมหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะที่คนกรุงเทพร้อยละ ยี่สิบห้าจุดแปด เล่นพนันกับโต๊ะพนันบอลโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าในรอบตัดเชือกจะมีเม็ดเงินสะพัดถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทโดยเฉพาะคู่เยอรมนีกับเกาหลีใต้ที่จะมีเม็ดเงินสะพัดถึง หนึ่งพัน ล้านบาทส่วนรอบชิงชนะเลิศจะมีเม็ดเงินสูงถึง สามพัน ล้านบาท บริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยยังสำรวจพบอีกว่าคนกรุงเทพที่ตอบแบบสอบถามที่เล่นพนันบอลมีปัญหาในการจ่ายค่าพนันบอลต้องยึดเอาโรงรับจำนำเป็นที่พึ่งร้อยละ สิบเอ็ดจุดแปด โดยสิ่งของที่นิยมไปจำนำคือทองรูปพรรณวิทยุเครื่องเสียงโทรทัศน์และโทรศัพท์มือถือคาดว่าเม็ดเงินสะพัดในโรงรับจำนำในช่วงนี้เพื่อจ่ายค่าพนันบอลสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท ด้านสวนดุสิตโพลสถาบันราชภัฏสวนดุสิตได้สำรวจพฤติกรรมการรับชมโทรทัศน์ช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกนัดหยุดโลกคือบราซิลอังกฤษโดยในช่วงเวลาถ่ายทอดพบว่าผู้ชมร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ชมการถ่ายทอดผ่าน ไอ ที วี รองลงมาคือช่อง เก้า ร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้าสอง และช่อง สิบเอ็ด ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด และเมื่อเทียบเวลาเดียวกันกับรายการของสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง พบว่าร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามห้า ของกลุ่มผู้สำรวจชมฟุตบอลโลกรองลงมาคือละครร้อยละ สามจุดเจ็ดหก และภาพยนตร์ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ส่วนคู่เยอรมนีและสหรัฐจากจำนวน สองร้อยสิบหก ครัวเรือนพบว่าชมผ่าน ไอ ที วี ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ รองลงมาคือช่อง เก้า และช่อง สิบเอ็ด โดยช่วงเวลาดังกล่าวผู้ชมชมฟุตบอลโลกร้อยละ แปดสิบห้ ห้าจุดเก้าสาม ละครร้อยละ สิบจุดศูนย์ห้า และรายการข่าวร้อยละ สามจุดศูนย์สอง ขณะที่คู่สเปนและเกาหลีใต้ สามร้อยสิบหก ครัวเรือน ชมการถ่ายทอดผ่าน ไอทีวี ร้อยละ สี่สิบสองจุดศูนย์เก้า รองลงมาคือช่อง เก้า และช่อง สิบเอ็ด โดยช่วงดังกล่าวผู้ชมชมฟุตบอลโลกร้อยละ แปดสิบหกจุดห้าเจ็ด รองลงมาคือละครร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด และรายการคดีเด็ดร้อยละ สองจุดสี่เจ็ด ค่ะ
เจ้าของห้างแฟชั่น